ขอเดชะ คุณพระพุทธผู้ทรงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ รวมบอกเกิดเป็นพระรัตนตรัย ขอโอกาสแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสหธรรมิกทุกรูปทุกองค์ทุกท่าน เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ธรรมะสอนใจในวันนี้ที่อยากที่จะมาสอนใจญาติโยมวันนี้ไม่มีดนตรีโยมสบายสบายสวดมนต์ โยม ไม่มีใครเกิดมา โดยที่ปราศจากพ่อแม่ มีใครไม่เกิดมาจากพ่อแม่บ้างไหมโยม ถ้าเราจะกล่าวสรรเสริญคุณพระคุณของพ่อแม่ เราจะใช้แผ่นดินเป็นกระดาษ ใช้มหาสมุทรเป็นน้ำหมึก ใช้ภูเขาเขียนจารึกก็สาธยายสรรเสริญพระคุณของพ่อแม่ไม่หมด เพราะฉะนั้นโยมเหตุเกิดของนะโม เราจะสวดมนต์กันแล้วนะโยมนะเพราะฉะนั้นโยมเหตุเกิดของนะโม คืออะไร เหตุเกิดของนะโมคนโยมนะโมคืออะไร นะคือน้ำ โมคือดินจำไว้โยมนะคือน้ำโมคือดิน น้ำและดินที่มาประชุมกันเนี่ยเมื่อจะกล่าวแล้วคุณโยมธาตุตัวเมียก็คือน้ำธาตุตัวผู้ก็คือดิน น้ำและดินเมื่อมาประชุมกันก็จะก่อให้เกิดไฟและลม นะน่ะคือแม่โมน่ะคือพ่อ ก็เคยแปลนะโมให้ฟังคุณโยมนะโมอันว่าน้ำและดินคือพ่อและแม่นั่นแหละ ตัสสะของบิดามารดานั้นภควโตบิดามารดาเป็นผู้จำแนกธาตุน้ำและธาตุดิน อะระหะโตจำแนกแจกให้แล้วจนเสร็จ สัมมาตั้งให้อยู่ในครรภ์ นานเก้าเดือนแล้วจนชอบ สัมพุทโธจึงได้เกิดมาพ่อแม่ของเราเป็นผู้สร้างเรือนกายนี้ขึ้นมาคุณโยม พระพุทธเจ้าจึงตรัสขึ้นว่ามาว่าภิกษุทั้งหลายเรือนของเรา เรือนของเขาเราเป็นผู้อาศัยนะ ไม่ใช่เราประมาทให้เรารู้จักพระคุณของพ่อแม่สิ พ่อแม่ให้สมบัติ สมบัติอันล้นโลกให้เรือนกายเรามา ใครไม่เกิดมาจากพ่อจากแม่มีบ้างไหมโยม วิญญาณหรือจิตใจ ตัวเราเนี่ยเรียกว่าชีวะ แปลว่าลม หายใจเข้าออกชีวะคือชีวิต มันมาติดแค่ปลายจมูกคุณโยมมันมาติดแค่ปลายจมูกเราเนี่ยนะ มาเกาะอยู่ตรงนี้ ถ้าลมอัสสาสะ ปัตมาสะขาดไป เราก็ตายแล้วคุณโยม นี่พูดกันง่ายๆคุณโยมบอกกันให้เห็นสัจธรรม ของความจริงสัจธรรมของชีวิตนี่เป็นหลักปฏิบัตินะคุณโยมนะ ถ้าจะไม่เอาตามหนังสือหรือตามตำราแล้วเนี่ยโยม โอ้ยมันยาวนะอ่านเท่าไหร่ฟังเท่าไหร่ก็ไม่จบหรอกโยมเนี่ยมันบอกแนวปฏิบัติเอาง่ายๆ ก็คือมารู้ รู้เหตุแห่งความจริงเหตุแห่งปัจจโยนั่นเองโยม เหตุปัจจโย เพราะฉะนั้นโยมเราออกจากท้องแม่มาไม่มีอะไรเลย นาฬิกามีไหมโยมที่โยมใส่แขนตอนนี้ไม่มี แบงก์ก็ไม่มี เรือนก็ไม่มีสักหลังคุณโยมออกมาจากท้องแม่น่ะ แต่ความดีมาเนี่ยกับความชั่วบุญกับบาปติดมาเท่านั้นโยมมันมีความดีที่เป็นความดีและความชั่วที่ติดตัวเรามา จึงให้เร่งสร้างแต่ความดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณโยม เพราะฉะนั้นโยมจงใช้เวลากับคนสำคัญ ใช้เวลาคนสำคัญที่อยู่รอบข้างกายเราให้มากที่สุดคุณโยม เพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะสิ้นสุดวันไหน คนไหนสำคัญมีผลต่อหัวใจก็ใช้เวลากับเขานานๆคุณโยม ให้คุ้มค่าที่ได้มีได้เจอกันเพราะเมื่อมาเจอกันจะได้ไม่เสียดายที่ ทำไม่เต็มที่ จังหวะชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันคุณโยมจังหวะชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่การมีคนข้างๆรับฟังคอยรับฟังผ่านมันไปด้วยกันเนี่ย นับเป็นเรื่องที่ดีนะเลยโยม สุดท้ายแล้วจึงใช้เวลากับเขาอย่าเบื่อที่เจอหน้าบ่อยๆคุณโยม อย่างหงอยถ้าถ้าอยู่ด้วยกันนานๆโยมจะมองให้เห็นคุณค่าของเวลาว่า มันมีค่าขนาดไหน เพราะถ้าเอาแต่ปล่อยให้วันผ่านไปวันล่วงคืนผ่านไปจะมาเสียดายทีหลังหรือเรียกร้องใหม่ก็คงไม่ทันแล้วโยม มีคำสอนของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีคุณโยมเรื่องนิมิตกรรม คนใกล้ตายจะมีนิมิตกรรมคุณโยม กลัวโยมมองหน้าไม่ชัด เมื่อมาบอกให้เราทราบนิโยมเรียกว่ากรรมนิมิต คตินิมิต บางคนก็ชักดิ้นชักงอคุณโยมบางคนก็ชกโน่นชกนี่ ตลอดรายการบางคนนี่ตาเหลือกถลนใช่ไหมโยมแล้วคนตาย บางคนยิ้มแย้มแจ่มใสในขณะที่ ตาย เพราะฝึกอะไรโยมฝึกสติปัฏฐานสี่ เขาเตรียมตัวก่อนตายด้วยการฝึกเจริญกรรมฐาน ถ้าใครไม่เจริญพระกรรมฐานจะไม่มีทางแน่นอนคุณโยมที่พูดอย่างไรก็ก็ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านเคย ประสบมาหลายครั้ง เวรกรรมมันตามสนอง ถ้าใครมีปาณาติบาตติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรับรองเนี่ยอัมพาตแน่นอนโยม เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแน่นอน อยู่ดีๆก็นอนแล้วก็ เลือดสูบฉีดไม่ทันแข็ง เป็นเจ้าชายนิทราก็มี หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ข้างหนึ่งสองข้างอยู่ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อท่านเคย ท่านเคยหักคอนกเมื่อตอนอยู่มสามนะโยม หลวงพ่อจรัญนะโยมท่านหักคอนกอ่ะ สติมาบอก อ่าช่วงประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดโยมนะ ท่านจะถูกรถชนคอหัก ท่านจะถูกรถชนคอหักตายนะอาตมาจำได้แค่ว่าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะ น่าจะเดือนตุลา เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยเดชะ ที่เป็น ที่เป็นพระโยม ท่านคอหัก ท่านคอหักคอหักไม่ตายโยม ท่านทำไมโยมหายใจทางสะดือได้ เห็นไหมโยม หลวงพ่อจรัญนะหายใจทางสะดือนะโยม ไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เห็นผลทันตาท่านบอกอย่างนั้นโยม ท่านยังยกตัวอย่างอีกโยมก็คือโยม โยมสุ่มทองยิ้มนะทองยิ่งประมาณนี้ ท่านว่าท่านมารู้ว่าตั้งต้องตายในในสามชั่วโมงเนี่ยมาเทศให้ฟัง จะต้องตายภายในสามชั่วโมงมาเทศให้ฟัง พอเทศจบเนี่ยเขาก็เดินกลับกุฏิโยมอาเจียนออกมาเป็นเลือด แล้วก็ตาย เขาเข้า ผลสมาบัติไปทันทีเพราะเตรียมไว้แล้วคุณโยม เพราะฉะนั้นท่านเคยสอนพระกรรมฐานเนี่ย แก่โยมคนคนเนี้ยที่ตายเนี่ยเมื่อสมัยเป็นสาวๆประมาณอายุสามสิบแปดเกือบสี่สิบเนี่ย ตอนตายอายุแปดสิบสี่คุณโยม คุณโยมสมเนี่ยเป็นโรค ถ้าจำไม่ผิดโรคมะเร็ง เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายจะต้องตาย นายแพทย์บอกหลวงพ่อปอดหมดแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อก็จึงรับมาอยู่ที่วัดคุณโยมรับมาอยู่ที่วัดและบอกให้เจริญพระกรรมฐาน ต่อไปหายวันหายคืนเขาช่วยตัวเองโยม หลวงพ่อก็ไม่ได้ไม่ได้เป่าไม่ได้เสกอะไรแต่ประการใดแต่อยู่มาได้ถึงสิบห้าปี ไม่มีปอดอยู่ได้สิบห้าปี หมดเวลาแล้วจะต้องเดินทางต่อไปเขาก็รู้ตัวคุณโยม เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อท่านก็เทศให้ฟังเรื่องปฐมวัยปัจฉิม ปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัย มัชฌิมวัยโยมสี่สิบแล้วเนี่ย โยมมาหลายคนที่นั่งชมอยู่เนี่ยมัช ปัจฉิมวัยโยมวัยสุดท้องน้องสุดท้ายแล้วโยม ฝาโลงรอเปิดอ้ารอรับแล้ว โยมจะขวนขวายเงินทองอยู่ใช่ไหมขวนขวายความสุขอยู่ใช่ไหมทำไมไม่ขวนขวายบุญกุศลล่ะสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลเจริญจิตภาวนาโยม โยมจบด็อกเตอร์ โยมมีเงินเป็นร้อยล้าน โยมเกิดมาใหม่โยมก็อ่านกอไก่เหมือนเดิมโยม ฝึกอ่านกอไก่ฝึกเรียกพ่อเรียกแม่เหมือนเดิม มีเงินเป็นร้อยล้านสุดท้ายก็เป็นของคนอื่นหมดโยมเกิดมาถ้าเกิดว่าโยมไม่เคยให้ทานโยมก็เกิดเป็นลูกของคนจน ก็ทำงานกว่าจะเก็บได้แต่ละบาทโยม ได้เงินเดือนขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไหนจะค่าเช่าห้องไหนจะค่ากินค่าอยู่แทบไม่เหลือที่จะเก็บ เห็นไหมโยม เพราะฉะนั้นบางคนที่รวยๆนี่โยม โอ้โห ตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ยอันดับหนึ่งแต่หลายๆคนรวยแต่รู้จักแบ่งปัน รู้จักที่ทำบุญโยมรู้ว่าตัวเองเอาไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นรู้ว่าตัวเองเอาไปไม่ได้ทำไงก็ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ที่สุดทำยังไงจะมีกองบุญกองกุศลเอาไว้ โยม พอหลวงพ่อท่านเทศเสร็จเนาะเอาต่อแล้วก่อน ท่านพูดถึงเกี่ยวกับปฐมวัยปัจฉิมวัยและมัชฌิมวัย ปฐมวัยมัชฌิมวัยและปัจฉิมวัย พอสามชั่วโมง เขาก็ตายจาก โลกนี้ไปโยม ก็มีกรรมติดมา เราจะรู้ได้จากการเจริญกรรมฐานโยม เราจะรู้กรรมต่างๆได้จากการเจริญกรรมฐาน อทินนาทานน่ะติดมาโยมสมมติว่าอทินนาทานนะโยมศีลข้อที่ไหนโยม อทินนาทาน ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาข้อสองโยมทวนให้โยมนะ อทินนาทานเนี่ย หลวงพ่ออาจารย์บอกว่าถ้าใครมีอทินนาทานติดตัวมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกปล้น ไฟไหม้บ้าน โดนจี้โดนโกง เพราะฉะนั้นโยมหลายๆคนจึงโดนโกงพี่น้องกันเองมันโกงเองโยมให้ยืมเงินไปไม่คืนก็มีอย่างเงี้ย โดนโกงที่โกงทางโยมเนี่ยเขาเรียกว่าอทินนาทานติดตัวมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเป็นข้อข้อสามละโยม กาเมติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงโยม หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้ามีกาเมติดมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีสามีเป็นของเขาหมดโยม โยมมีสามีเป็นเป็นของเขาหมด มีภรรยาก็จะต้องเป็นชู้ทั้งหมด มีลูกเอาดีไม่ได้จะเสียหายทั้งครอบครัวโยม ข้อนี้สำคัญนะโยมอ่า ข้อที่สามเนี่ย นะกาเมเนี่ย มีผัวผัวก็ไปมีชู้มีเมียเมียก็ไปมีชู้ มีลูกมีเต้าก็เอาดีไม่ได้โยม เสียหายทั้งครอบครัว ถ้าท่านให้ ไม่แก้โยมคือถ้าโยมไม่แก้น่ะ แต่ถ้าโยมมาเจริญเนี่ยกรรมฐานเนี่ยจะแก้กรรมได้ หลวงพ่อท่านบอกเลย ต้องต้องเจริญกรรมฐานจึงจะแก้กรรมพวกนี้ได้ และถ้าเกิดว่ามีใครผิดศีลข้อที่ สี่ มุสาวาทามุสาวาทนิยม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โยมจะโดนหลอกโดนโกงตลอด โดนหลอกโดนโกงตลอดโยมมุสาวาทเนี่ย ไปพูดอะไรให้ใครฟังไม่มีใครเชื่อหรอก แล้วโยมจะต้องโดนโกงโดนหลอกโดนต้มตุ๋นโดน โอ้เยอะโยม โยมอย่าคิดว่าโยมโกหกสบายใจสบายปากสนุก วิบากนะโยมนะ แล้วข้อสุดท้ายสุรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าโยม ไม่รักษาศีลข้อนี้เลยโยม ถ้ามีสุราเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนนั้นจะประสาทไม่ดีจะเป็นโรคประสาท จะไม่เต็มว่างั้นโยม นะ หรือไม่ก็ล้น รู้จักคนล้นไหมมันล้นมันคือมันเตลิดน่ะ ถ้าไม่เต็มก็มันก็เออเออรู้บ้างไม่รู้บ้างเอออ่า เนี่ยโยม เพราะฉะนั้นเนี่ย โยมเตรียมตัวแก้กรรม ก่อนตายกันหรือยังคุณโยม ถ้าโยมไม่แก้กรรมเนี่ยกรรมนั้นจะติดค้างสนองญาติโยมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโยมจะต้องรับกรรมต่อไปคุณโยม เพราะฉะนั้นโยม โอ้นานๆเห็นน้องแนนมา โยม ลูกเหลวไหล อาตมาเชื่อว่าญาติโยมหลายคนที่นั่งฟังอยู่ มีลูกเต้าที่ว่านอนสอนยากและเหลวไหล หลวงพ่อท่านบอกว่า ต้องใช้กรรมฐานแก้กรรม วัจนารบอกไงโยมต้องใช้กรรมการกรรมฐานแก้กรรม ถ้าโยม เป็นคุณพ่อคุณแม่ ให้โยมเจริญกรรมฐานโยม สวดบทไหนแล้วคราวนี้เอาโยมฟังนะโยมนะตั้งใจฟังคุณโยม ใครที่มีลูกเต้าไม่เอาไหนเลยเกกมะเรเกเร ฟังให้ดี หลวงพ่อจรัญบอกว่า หนึ่งก็คือให้มันเจริญกรรมฐานสวดบทพาหุงมหากา พาหุงมหากานะโยม บทสวดถวายพรพระนี่แหละ อิติปิโสภควาสวากาโตสัพพโนแล้วก็พาหุงมหากานิโยม เหมือนที่วันพระที่แล้วอาตมาภาพพาสวด แล้วให้โยมแผ่เมตตาให้แก่ลูก ลูกของโยม จะ ได้รับบุญตรงนี้ด้วย แล้วค่อยๆจะเป็นคนดี แต่โยมจะต้องกรรมฐานด้วยนะโยมจะมาสวดเฉยๆไม่ได้จิตของโยม ฟุ้งอยู่มันไม่มีประโยชน์นะมันได้แต่มันได้น้อยโยมต้องกรรมฐานไปด้วยนะเพราะฉะนั้นโยมจะกลับจะกลับร้าย กลายเป็นดี จะขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือ ด้วยอำนาจอานิสงส์แห่งพระกรรมฐานคุณโยม หากลูกเหลวไหลให้ว่ายากสอนยาก ให้ข่มจิตตั้งสติสัมปชัญญะเอาไว้โยมแผ่เมตตาไปให้แก่ลูก ลูกแบงค์ลูกเบียร์ลูกเบนอย่างเงี้ย <laughs> แผ่เมตตาให้แก่ลูกคุณโยม ลูกจะดีหมดทุกคน พี่จะรักน้อง น้องจะช่วยพี่ สร้างความดีให้แก่พ่อแม่ ตลอดกาลอวสานอย่างแน่นอนและดีที่สุด นี่คือคำที่หลวงพ่อจรัญได้กล่าวไว้ เพราะฉะนั้นโยม หากความแค้นคือไฟ การแก้แค้นคืออะไรโยม หากความแค้นคือไฟการแก้แค้นคือการเอาน้ำมันไปราดไฟ ฟังไว้โยม แล้วความแค้นมันดับไหมโยม หากความดีอโหสิกรรมโยม การยกโทษคือน้ำ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรฉันใดการระงับความแค้นด้วยการให้อภัยใจเราจะไม่ร้อนรนฉันนั้น ตราบใดที่ไฟยังไม่สามารถดับไฟให้มอดลงได้การแก้แค้นจองเวรกันไป จองเวรกันมานั้น จะลุกไหม้ไม่มีวันจบสิ้น แต่หากคนโยมใช้น้ำมาดับไฟ ก็จะสามารถดับไฟได้เหมือนกับการให้อโหสิกรรมการให้อภัยและอโหสิกรรมนั่นแหละโยม การแก้แค้นด้วยการเอาคืน อาจจะสะใจเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวโยม มันสะใจชั่วครั้งชั่วคราวโยมจะเห็นว่าเด็กที่ไปติดคุกติดตารางเพราะมันสะใจแค่ชั่วคราวไปเอาคืนเขา พ่อแม่ต้องเสียเงินเสียทองต้องติดคุกติดตาราง แต่กรรมนี่มันผูกไปยาวถึงชาติหน้านะโยมไม่รู้ภพไหนภพภูมิไหนเลยนะ ไอ้แค่กฎหมายมันก็อยู่แค่ตรงนี้แต่กฎแห่งกรรมนี่โยม เพราะฉะนั้นโยมสะใจเพียงแค่ชั่วครู่แต่อาจส่งผลเสีย และเป็นตราบาปในใจของเราไปตลอดชีวิต โยม สิ่งเหล่านี้เป็นการก่อเวรผูกกรรมไม่รู้จบไม่รู้สิ้นคุณโยม อยู่ที่ว่าเราจะเลือกจุดไฟหรือเลือกที่จะดับไฟนั่นเองโยม จะจุดไฟหรือจะเป็นน้ำตัดเวรตัดกรรมให้มันจบไปในใน ในเวลานี้หรือชดใช้สร้างเวรสร้างกรรมกันไปในภพนี้หรือภพหน้ามันอยู่ที่ไหนโยมอยู่ที่ตัวของเรา เราอยากที่จะจองเวรกับเขาต่อไปไหมไปเจอกันอีก แล้วจะเจอกันไปถ้าเกิดว่าเราบุญน้อยอ่ะ เป็นแค่คนกระ จ้อยร้อยเป็นชาวไร่ชาวนาแต่เขาเป็นผู้ว่าอย่างเงี้ย จะไม่โดนเขายำอย่างเดียวเลยโยม เพราะฉะนั้นโยม โลก ของธรรมกับโลกของกิเลสเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะโยม สิ่งใดที่ไม่ได้ดั่งใจเราสิ่งนั้นเป็นเรื่องของโลกแห่งธรรม โลกแห่งธรรมคือโลกแห่งสัจธรรมโลกแห่งธรรมชาติโลกแห่งอนัตตาโลกแห่งสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจตนเองห้ามได้ยากโยมนี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ของโลกแห่งความไม่เที่ยงอันนี้โยม เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ได้ดังใจตนเป็นสิ่งที่ผิด จากสัจธรรมซึ่งเป็นโลกของกิเลส โลกแห่งธรรมคือธรรมชาติของโลกทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้น บนโลกเป็นธรรมทั้งนั้น เป็นธรรมก็คือเป็นอนัตตานั่นเองเป็นสิ่งที่มีอยู่เกิดขึ้นอยู่เสื่อมสลายและดับไปไม่รู้ ความหมายในตัวของมันเอง ไม่ใช่ไม่ใช่กิเลสคุณโยมไม่ใช่กิเลสห้ามได้ยากนะ ไม่เป็นไปดั่งใจของเรา จึงเรียกมันว่าไม่เที่ยง ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเราและไม่เป็นไปตามกิเลสความต้องการของเรา และเป็นไปอย่างนี้ตลอด อนันตกาล จึงกลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของโลกแห่งสัจธรรมคุณโยม เพราะฉะนั้นในโลกแห่งกิเลสก็คือความอยาก ความอยากความต้องการให้โลกแห่งธรรมโลกแห่งความไม่เที่ยงนั้นให้มันเที่ยงเหมือนกันเถอะโลกไม่เที่ยงอยากให้มันเที่ยงมันเป็นไปตามความปรารถนาของตัวเอง ไม่ได้ดั่งใจก็เลยทุกข์นะโยม เราไม่ได้ดั่งใจเราเลยทุกข์ดังนั้นโลกแห่งกิเลสก็จะเป็นโลกแห่งความทุกข์ โลกแห่งธรรมซึ่งเป็นโลกแห่งแห่งธรรมดาธรรมดาของความไม่เที่ยง จึงเป็นโลกที่ปราศจากความทุกข์ก็คือสุขนั่นเอง ก่อนที่จะสวดมนต์อ่ะฟังอีกนิดหนึ่งโยม ยกตัวอย่างเปรียบเทียบโลกแห่งกิเลส โลกแห่งกิเลสความต้องการให้ได้ดั่งใจ อยากให้มันเที่ยง ผิดธรรมดาโยม และโลกแห่งธรรมธรรมชาติหรือธรรมดาธรรมดาไม่เที่ยงเป็นธรรมดาของโลก หนึ่ง แฟนเข้าบ้านไม่ตรงเวลาเป็นธรรมดาไม่เที่ยง ถ้าเข้าบ้านตรงเวลาทุกวันแสดงว่าผิดธรรมดาของโลกแห่งสัจธรรม ต้องสำรวจความบกพร่องผิดปกติตอนไหนอย่างไร สองแฟนเราหลงชอบคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดาและสิ่งที่ไม่เที่ยงอยู่แล้วเป็นสัจธรรมของโลก ถ้าชอบแต่เราคนเดียวมันผิดคนโยมผิดธรรมชาติแล้วไม่เป็นไปตามสัจธรรมแล้ว สาม ลูกหลาน ว่ายากสอนยากเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าง่ายบอกง่ายสอนง่ายทำตามใจเราทุกอย่างเนี่ยมันผิดธรรมชาติแล้วโยมต้องพาไปตรวจ ไอ คิว ซะแล้วเนี่ย ซื้อหวยไม่ถูก ตำแหน่งงานไม่ก้าวหน้านายไม่รักเงินเดือนไม่ขึ้นปวดหัวตัวร้อนอารมณ์เสียสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเหล่านี้เป็นเรื่องของธรรมดา ของโลกแห่งธรรม คืออะไรโยมคือความไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นโยมจงปล่อย สิ่งเหล่านี้ให้เป็นเรื่องของธรรมดาของโลกธรรมดาคือไม่เที่ยงจงปล่อยวางมันเสียมันเป็นเช่นนี้โยม ไม่ต้องไปสนใจมัน มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันเพราะมันไม่เที่ยงห้ามได้ยากและให้มันได้ดังใจตน มันก็เป็นโลกแห่งกิเลสสิโยม ถ้ามันได้ดังใจเรามันก็เป็นโลกแห่งกิเลส แห่งกิเลสวัฏฏะไป ก็ทำให้เราทุกข์ไม่มีวันจบใจสิ้น สรุปแล้วโยมว่าสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ได้ดังใจเราเป็นเรื่องของธรรมดาธรรมดาของโลกธรรมดาธรรมดาของโลกโยม <laughs> แห่งสัจธรรมโลกแห่งธรรมชาติ เมื่อเห็นเป็นไปตามความเป็นจริงคือเป็นไปตามธรรมดาของมันแล้วเนี่ยมันจะนำสุขมาให้โยมถ้าโยมเห็นความเป็นมันทุกอย่างเป็นตามธรรมดาของมันเราจะมีความสุขขึ้นมาทันที สิ่งใดที่ได้ดั่งใจตนเองอยากให้มันเที่ยงตรงอยู่เสมอเป็นโลกแห่งกิเลสนำความทุกข์มาให้เพราะหาสิ่งใดที่เป็นเช่นนั้นไม่ อย่างน้อยนะมีน้อยโยมหรือไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นเราจะอยู่กับเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นธรรมดาหรือจะให้มันผิดไปจากธรรมดาของธรรมชาติเราโยม ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านกันแล้วกันนะขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทำกิจการงานใดๆขอให้สำเร็จ นะทำงานใดๆขอให้ได้เลื่อนขั้น ขอให้ครอบครัวอบอุ่นสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดสายลูกเต้ากตัญญูกตเวทีทุกคนทุกท่านเทอญสา ธุ